ตอนนี้เราจะมาถอด โช้คเพื่อโหลดเปลี่ยนสปริงใหม่นะครับ Lead Honda Lead นี่นะครับวิธีเครื่องมือถอดตัวนี้อันหนึ่งถอดเสร็จไปแล้ว เดี๋ยวเรามาถอดเครื่องนี้ให้ดูครับนี่ตัวจับเครื่องมือพิเศษตัวนี้เครื่องมือพิเศษครับ งัดกิ๊บออกมาเลย มันก็ขนาดมีเครื่องมือพิเศษมันยังยากเลยถ้าไม่มีนี่ นี่ครับกิ๊บออกมาแล้ว แล้วก็คลายตัวนี้ นี่ คลายตัวนี้ออกมาจุกโช้ค แล้วก็สปริง แล้วเราต้องคลายตัวนี้ออกให้มันพ้นสปริงครับมันจะได้ดึงขึ้นง่ายๆมันจะไม่ติดนี่เห็นไหมมันจะติดถ้าไม่เอาขึ้น ปึ๊บ เทน้ำมันทิ้งเลย น้ำมันดำปีเลยเห็นไหม วิ่งไปกี่โลแล้วเนี่ย น่าจะยังไม่ถึงห้าร้อยโลเลยมั้ง เดี๋ยวเราใส่น้ำมัน วาย เอส เอส อย่างดีให้เลยครับลิตรละหกร้อยห้าสิบบาท นี่สปริงนี่ก็ไม่เอาครับของแข็งเกินเดี๋ยวเก็บไว้เผื่ออยากทำกับเดิม นี่นะครับเราจะมาโหลด Lead ด้วยบูทโหลด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับนี่คือ หนึ่งจุดห้า นิ้วหรือว่านิ้วครึ่ง โอเคเดี๋ยวมาดู ถอดใส่ตัวโหลดยังไง เรามาดูโช้คก่อนโหลดนะครับนี่ คืบหนึ่ง
อือฮึ
แกนยาวๆเลย เดี๋ยวเรามาถอดโหลดกันเลย ต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลย นี่ วิธีถอดใส่บูทโหลดนะครับ บูทโหลด นี่เบอร์หกมิล ยิงที่ตูดโช้ค ตูดโช้คปุ๊บ ออกแล้วง่ายๆ เพราะว่าเครื่องมือเราครบ เราจับวาล์ว อ่าเดี๋ยวเรามาใส่ บูทโหลดกัน หนึ่งจุดห้า นิ้ว อันนี้คือสปริงเดิมนะครับชุดสปริงเดิมอยู่หมด เราใส่บูทโหลดลงไป มันจะเป็น rebound ในตัวด้วยตัวนี้มันจะเป็น rebound คือ นุ่มหนึบ ตัวนี้ใส่เข้าไปครับ เราไม่ได้ตัดอะไรนะครับ ยิงให้แน่นเหมือนเดิม อ่า เดี๋ยวเรามาดู ขนาดของโช้คอ่ะมันสั้นลงแล้วเห็นไหม สั้นลงไหม อ่าสั้นลงไหมเดี๋ยวดูชัดๆเอา อันที่ยังไม่โหลดมาให้ดู อ่ะยาวไหม ยาวไหมครับนี่ดูครับอ่ะผู้ชมดู สุดแล้วยาวไหมหายไป หนึ่งจุดห้า นิ้วครับตอนนี้รถมันก็จะเตี้ยลงครับ แล้วนุ่มด้วยเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนสปริง ชุดนี้ลงไปสปริงชุดนี้ ชุดนี้ไม่เอาครับ ชุดนี้เก็บไว้ก่อนเผื่อทำกับเดิม แต่มันก็ แข็ง <laughs> เพราะว่าค่าเคมันเดี๋ยวให้ดูค่าเคมันเป็นแบบ ยังไงเด้งกลับเร็วอ่ะแบบ ปึ้งแล้วมันดีดออกเลยปึ้งแล้วมันดีดออกเลยแล้วดูนี่ ดูนี่ มันจะมันจะนุ่มกว่า มันจะค่อยๆยุบค่อยๆคืนอันนี้มันแบบมันดิบเกินไป ดีดออกดีดออกอย่างเดียวเรามาดูเติมน้ำมันครับ วาย เอส เอส ยี่สิบ ดับเบิลยู นะครับ ใส่อยู่ที่ แปดสิบห้า ซีซี นะครับนี่แปดสิบห้า ซีซี นิ้วหนึ่งเราใส่แค่ แปดสิบสอง ซีซี พอ มันเยอะไป แปดสิบสี่ แล้วออกนิดนึง นี่ครับน้ำมัน แปดสิบ แปดสิบสอง แปดสิบสาม ซีซี ประมาณนี้ ใส่เข้าไปให้หมดเลย ทั้งสองอัน ทำเหมือนกันเลยสองข้าง ใส่ปริมาณเท่ากัน นี่นะสปริงเดิมกับสปริงโหลดนะ นี่สปริงโหลด แล้วก่อนใส่เรามาไล่น้ำมันครับไล่อากาศเนี่ยเสียง โอ้โหหนึบละ ฮึบ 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 อ่าเรียบร้อย เราใส่ลงไปเลยปั๊บ นี่นะครับ กดลงไปเลย นิ้วนิ้วครึ่ง